ครับเพื่อนๆนะมาเจออีกครั้งนะฮะมาคลิปก่อนหน้านี้เป็นการรีวิวตัวรถไปแล้วในโชว์รูมนะครับ บี วาย ดี Metro Mobile พระรามสามนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ มา Test Drive กันดีกว่านะครับสำหรับเจ้า BYD Seal ห้า DM-i คันนี้นะฮะ เป็นรุ่นพรีเมียมนะครับ ด้วยตัวถังที่ รีวิวไปให้คลิปก่อนหน้านี้แล้ว ก็ถือว่าเป็นคันใหญ่มากนะครับ ช่วงตัวยาวมาก นะครับ รถน่ะจริงๆอ่ะราคาเป็นระดับ B segment นะฮะ แต่ตัวถังอ่ะเทียบกับระดับ C segment เลยนะครับ คิดว่าตัวถังพื้นฐาน ความยาวยาวกว่าทุกแทบจะคู่แข่งทุกรุ่นของ C segment เลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวไป ดูกันดีกว่าว่าขับขี่เป็นไงบ้างนะฮะ กับถนนพระรามสามนะครับ อ่า นี่ โอเค แอร์เย็นครับ นี่ครับ มาพบกับทาง ที่ปรึกษาการขายนะครับ คุณ
สวัสดีครับ
นะครับ อ่าแนะนำตัวเองอีกครั้งนะ
สวัสดีครับผมนัททิวครับผมเมโทรโมบิลพระรามสามครับผม
คุณ อ่าคุณคุณนัททิวนะฮะมาพบกันอีกครั้งนะครับ
ใช่ครับ
วันนี้ก็จะมาร่วม Test Drive นะครับ
ถูกต้องครับ
กับผมนะฮะ ก็เป็นตัว BYD Seal ห้า DM-i นะครับ
ใช่ครับ
ว่าในวันนี้นะครับ จะ ผมขับแล้วจะรู้สึกอย่างไรบ้าง เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวผมขอปรับเบาะก่อน เดี๋ยวมาคุยกันที่อ่ะเบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ อ่าปรับระดับได้เออนี่ครับ ตัวหน้าจอกลางก็ บี วาย ดี อ่ะ
ใช่ครับผมหน้าจอใหญ่ใช่ครับผม
หน้าจอใหญ่ทุกคัน เนาะเออหน้าจอใหญ่ทุกคันแล้วมันก็ปรับองศาได้ด้วยใช่ไหม
ใช่อันนี้สิบสองจุดห้านิ้วครับ
อ่าจะเป็นแนวนอนหรือแนวแนวตั้งก็ได้แล้วแต่ชอบเนาะแล้วก็ตัวหน้าจอนะครับ หลังพวงมาลัยนะ ก็
สิบสองจุดแปดนิ้วครับผม
อ่าก็ถือว่าให้มาโอเคนะครับ ไม่ได้ล้นเหมือนแบบรถแบรนด์ไฟฟ้าอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็อ่าบอกนะครับ ระยะทางการวิ่งอะไรอย่างเงี้ยพื้นฐานทั่วไปนะครับ จอกลาง ก็ใหญ่แล้วก็เชื่อมต่อกับ Apple CarPlay หรือก็ Android ก็ได้อืม
ได้ Android Auto ก็ได้ใช่ครับ
นะครับ มากับ เออแอร์ไม่เคยเจอแอร์แบบอยู่ตรงนี้เนาะ
ใช่ครับส่วนมากแอร์จะอยู่ตรงคอนโซลด้านหน้าตรงนี้
เออ เออใช่ใช่ใช่
เราออกแบบมาเพื่อให้แบบว่า ความเย็นถึงถึงกับผู้ขับขี่ตอนหลังได้ด้วยแล้วก็ผู้ขับขี่ที่อยู่ด้านหน้าได้ครับผมอย่างเต็มที่เลย
อ๋อ เออ เออ นี่เพื่อนๆแอร์อยู่ตรงนี้นะ เออ ก็แปลกแปลกตาดีเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
แล้วก็อ่ะนี่นะครับ มีอ่า wireless charger ใช่ปะนี่ใช่ไหมมี
ใช่ครับผม
wireless charger แล้วก็วางแก้วน้ำ
ที่วางแก้วน้ำใช่ครับผม
นะครับ นี่คือตัวกุญแจตัวกุญแจหน้าตาเป็นอย่างนี้เพื่อนๆ นี่
กุญแจเราจะมีให้หนึ่งดอกนะครับผม
อ่าแล้วก็มีตัวที่เป็นการ์ดใช่ปะ
เอ็นเอฟ ซี card ใช่ครับ
อ่า โอเค กับ มาแผงการควบคุมนะฮะระบบเกียร์ครับเป็นแบบหมุนนะ
ใช่ครับ แบบหมุนใช้วิธีการหมุนครับผม
เออ อ่า ใช้หมุนนะฮะ นี่โหมด ตอนนี้เราอยู่ในโหมด อี วีอยู่ใช่ไหม
อีวีถูกต้องครับผม
เดี๋ยวพอขับขี่มันจะปรับเป็น เอช อี วี เองไหม
เอช อี วี เราจะต้องเลือกครับผม ตอนถ้าเราสตาร์ทรถเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นเป็น
อ๋อ
อี วี โดยตั้งต้นเลยนะครับผม
อ๋อ
ถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะขับเป็น E อ่า เอช อี วี เราก็สามารถเลือกโหมดจากตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับผมใช่
ครับ อ๋อ
แล้วก็ถ้าในกรณีที่ลูกค้าวิ่งที่ความเร็วเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบอ่ายี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป
อืม ครับ
มันถึงจะปรับมาเป็นอ่าตัว เอช อี วีให้ได้ครับผม
เอช อีวีให้นะครับ
แล้วก็แบตเตอรี่ต่ำกว่า ยี่สิบ
อ๋อ
ใช่ครับ
โอเคครับ
แบตเตอรี่ดูได้จากด้านหน้าตรงนั้น
อ่า แบตเตอรี่นะฮะ เขาจำเป็นต้องชาร์จหลาย ๆ แบรนด์อ่ะ คือถ้าแบตเตอรี่อ่ะ คือปกติเขาควรชาร์จเขาเขาจะชาร์จให้เต็มร้อยป่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ป่ะ
ควรจะชาร์จให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม ถ้าในถ้าในส่วนของตัวแบตเตอรี่รถเองครับผมเวลาที่เราวิ่งเราขับไปสักพักหนึ่งแล้วเราชาร์จอ่ะ เราชาร์จมาถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ตัวรถเองมันจะ save ในการเป็นการถนอมแบตเตอรี่ มันจะชาร์จจาก
อือฮึ
แปดสิบ ไปถึง ร้อย อาจจะช้า บางคนอาจจะชาร์จแบบเต็มร้อยไปเลยก็ได้
อือฮึ
ถ้าวิ่งระยะทางไกลๆ แต่ถ้าสมมติว่าเราวิ่งในในเมืองเราอ่าชาร์จที่
อืม
แปดสิบ
อืม
จะพอดีเพราะว่ามันจะเป็นการถนอมแบตเตอรี่ไปในส่วนตัวด้วยใช่ครับผม
อ๋ออ่าฮะ ครับ อ่า นี่ครับเพื่อนๆ แอร์เย็นนะฮะ แอร์เย็นอยู่นะครับ แล้วก็ตัวพวงมาลัย จริงๆก็น่าจะใช้กับทุกรุ่นนะ
ใช่ครับผมเป็น multifunction ครับ
ของบี วาย ดี นะ อ่า multifunction นะครับ แล้วก็แผงประตูด้านข้างเมื่อกี้ให้ดูไปแล้วก็มีอันเนี้ยบุนุ่ม แล้วก็แต่ด้านด้านด้านล่างก็จะเป็นพลาสติกนะฮะ ระบบอ่าลำโพง มีระบบอ่าแอร์แบ็กนะครับ ก็ legroom ก็ถามถามผมอะผมว่ามันก็ไม่ไม่ได้ชนหัวแต่รู้สึกอึดอัดนิดนึง รู้สึกว่ามันไม่ได้สูงมากเท่าไหร่ แต่ก็คืออ่าสบายอยู่นะครับ แต่ผมชอบช่วง legroom ด้านหลังมากฮะ ด้านหลังถือว่ากว้างขวางมากเนาะ
กว้างครับผม
กว้างขวางจริงๆครับเพื่อนๆนะฮะ นั่งหลังสามคนสบายๆ legroom หูยืดขาได้สบายๆเลยนะครับ แล้วก็พื้นที่ด้านหลังด้านท้ายตรงสัมภาระเนี่ยก็จุของได้จุใจเลย
ถูกต้องครับ
นะครับ ไปกระเป๋าเดินทงเดินทางเงี้ยโอ้โหได้สบายเลย โอเคนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ อ่ามี blind spot ด้วยนะ อ่ามีคันนี้มี blind spot ด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็จกกระจกอันนี้เป็นตัดแสงไหมฮะ
กระจก อ่า ตัดแสงอัตโนมือครับผม
อ๋ออัตโนมือ
ใช่ครับ
<laughs> โอเคครับ อ่า ด้านบนก็เป็นไฟนะฮะ
ใช่ครับ
กด อ๋อ กดที่ปุ่มนี้เลย โอเค โอเค อ่ะ พื้นฐานก็ได้มาครบถ้วนกับตัวพรีเมียมนะ
ใช่ครับผม BYD Seal
ราคาเปิดตัวตอนนี้ Early Bird หกแสน
หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยครับ
อ่า ก็หลังจาก อ่ ให้เวลาประมาณสองเดือนเนาะ
สองเดือนครับผมเดือนนี้เอ่อเดือนสิงหากับเดือนกันยาครับผมสองเดือนนะครับผมหลังจากนี้ราคาอาจจะปรับขึ้น
อ่า อ่าจะมีการปรับขึ้นนะครับ ส่วนโปรโมชั่นใดๆก็มาคุยที่โชว์รูมบี
โชว์รูม
วาย ดี Metro Mobile พระรามสาม หรือจะติดต่อคุณณัฐทิวได้นะฮะ
ติดต่อนะทิว โดยตรงก็ได้ครับผม
โอเคก็ เดี๋ยวนะฮะ เราจะไป test drive กันนะครับ โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวมาติดตามชมกันครับ ป่ะเดี๋ยว เกียร์หมุนนะฮะ หมุนนี่ โอเค ก็ ยังไม่ค่อยชินนะฮะ โอเคครับ ครับ
ตัวรถเองจะมี
อ่า
สาม โหมดการขับขี่นะครับพี่
ครับ
ระหว่างระหว่างขับขี่ไปเราสามารถเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้นะครับ
โอเค
ไม่ว่าจะเป็น Eco Normal แล้วก็ Sport นะครับ
อ่าตอนนี้มันอยู่ที่โหมดอะไรเอ่ย
หยุดที่โหมด Normal ครับผมสามารถสังเกตได้
อ๋อ normal โอเค
จากหน้าจอหลังพวงมาลัยนะครับ
ครับ เดี๋ยวออกจากโชว์รูมก่อนนะฮะรถพื้นที่ค่อนข้างแน่นทีเดียว ผมก็ยังไม่ชินกับการใช้เกียร์แบบหมุนๆอย่างนี้นะ แต่มันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไร
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็เพื่อนๆถ้ามาออกรถกับที่นี่ก็มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จุดชาร์จให้ด้วยใช่ป่ะ
ใช่ครับผม
เป็นของเอ่อ
Level Charger ครับผม
เลเวลเลเวล charger นะฮะ โอเค ครับ ผมส่วนตัวผมชอบตัว Sealion เจ็ด มาก ผมว่ามัน
ใช่ครับ
ราคาดีแล้วไม่คันใหญ่ด้วยเพื่อนๆ
ใช่ครับ
อืม คันใหญ่ด้วยเพื่อนๆ ครับค่อยๆออกครับ ขายดีไหมครับ ตัว Sealion เจ็ด
ซีรีส์เจ็ดขายดีครับพี่ ตอนนี้ลูกค้าก็จองเข้ามาเยอะแล้วนะครับผมแล้วก็ปล่อยรถไปหลายคันแล้วด้วย
โอเค ไปกันดีกว่าเพื่อนๆ ตอนนี้นะฮะ วันนี้วันเป็นวันที่ สามสิบ สิงหาครับเพื่อนๆนะฮะ ก็ยังเหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งเดือนที่ใครสนใจรถรุ่นนี้ก็มา test drive และครอบครองกันด้วยราคาพิเศษได้นะครับ รถยังเยอะอยู่นะครับเพื่อนๆ ตรงโชว์รูมอยู่ตรงป้ายซอยพระรามสามซอยที่ยี่สิบเอ็ดเลยนะครับ อืม หาไม่หาไม่ยากเนาะ
เยื้องๆกับ Terminal ยี่สิบเอ็ดครับพี่
เออเยื้องๆ Terminal ยี่สิบเอ็ด เลยนะฮะ อยู่ฝั่งตรงข้ามนะ
ใช่ครับผม
นะครับ โอเคครับ รถเยอะมากยังออกกันไม่ได้เลยฮะ นะฮะ มีเป็นไงบ้าง feedback ของรุ่นนี้ครับ คุณนัททิว
ตั้งแต่เปิดตัวมาลูกค้าก็เข้ามาจองกันเยอะครับ แล้วก็เข้ามา test drive กันเยอะมากเหมือนกันครับ
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็เมื่อ อ่าเมื่อวานก็มีลูกค้ามารับรถไปประมาณ
อ่าฮะ
สาม คันนะครับ
อ๋อครับ
ใช่ครับ
อ่า
เป็นสีดำสองคันแล้วก็สีขาว
นี่ครับ เออ มันมีสีอะไรบ้างนะ
มีสีขาวสีดำแล้วก็สีเทาครับ
อ๋อ โอเคด้วยมันความเป็นระบบแบบไฮบริดอะ plug-in hybrid อะ
ใช่ครับ
ตอนกดอะพุ่งนะ อันนี้ส่วนตัวรู้สึกว่ามันพุ่งนะ อาจจะด้วยแรงบิดมันก็ค่อนข้างสูงด้วยแหละ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะ
ไม่ต้องรอรอบเครื่องครับผมเพราะว่าเราใช้มอเตอร์ในการขับเคลื่อน
เออ ใช่
ใช่ครับ
แล้วแล้วก็อ่าความเร็วรอบต่ำเนี่ยพวงมาลัยมันตึงมืออยู่นะ เออเพื่อนๆรู้สึกว่ามีความมั่นใจ
ใช่ครับ
แต่อย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยอ่ะคือตัวคันเร่งอ่ะผมว่ามันมันตึงตึงเท้าไปหน่อยอ่ะมันตึงตึงมันกดแล้วแบบมันตึงตึงไปหน่อย อาจจะยังไม่ชินแหละนะครับ อัตราการเร่งนี่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเฮ้ยพุ่งอยู่พุ่งอยู่นะครับ ตอนนี้ยังทำความเร็วไม่ได้นะครับ แล้วก็ช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างอ่ะผมว่าถามถามว่านุ่มนวลไหมนุ่มนวลแต่ก็ไม่ได้แข็งกระด้างกลางๆเนาะอาจจะแบบไม่ได้แบบอ่ะเดี๋ยวขึ้นขึ้นสะพานนะครับโอเคนี่นะครับ อาจจะไม่ได้นุ่มนวลแบบนุ่มนวลมากขนาดนั้นเนาะเออแต่ก็คือมันให้ให้ความรู้สึกว่าขับแล้วมันรู้สึกมันมันกระชับมันแน่นอะเนาะแต่มันก็มีเสียงตึงตังตึงตังบ้างนะอันนี้ต้องบอกตรงๆเนาะนะครับอ่าด้วยขนาดยางนะครับสองหนึ่งห้าแก้มยางค่อนข้างหนานิดนึงห้าสิบห้าแล้วก็ได้ขอบสิบเจ็ดมาโอเคถือว่าถือว่าทำหน้าที่ได้ดีแต่ถ้าใครอยากจะไปลดขนาดยางใส่ล้อแม็กขอบสิบแปดอะไรเงี้ยก็อาจจะความกระด้างอาจจะเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับแล้วแต่คนชอบนะครับเท่าที่ทราบอะรถเท่าที่รู้นะรถแบรนด์ที่เป็นแบบเอ่อแบรนด์จีนอะแล้วก็เป็นรถ
ใช่ครับ
อี วี หรือรถ Plug-in อะไรเงี้ยถ้าไปเปลี่ยนโช้คอัพเป็นอัปเกรดอะน่าจะขับได้ดีขึ้นครับเพื่อนๆลองดูครับแต่ถือพื้นฐานก็ถือว่าขึ้นขึ้นเนาะเดี๋ยวขึ้นใช่ไหมครับ
พี่จะขึ้นก็ได้หรือว่าจะกลับรถก็ได้ครับกลับรถใต้สะพานใช่ครับ
อ๋อกลับรถดีกว่าเดี๋ยวไกลไป
ใช่
โอเคพื้นถนนไม่ค่อยดีแต่ก็คือซับแรงกระแทกได้ดีอยู่นะครับอันนี้ยังไม่ได้เบรกนะเพื่อนๆอ่าเรื่องของการขับขี่โดยพื้นฐานถือว่าโอเคนะครับก็ก็ซิ่งได้อยู่เนี่ยเนี่ยกดกดไปที่เจ็ดสิบก็คือแบบเออมาเร็วนะครับมาเร็วนะฮะนี่ยังอยู่ในหมวด อี วี อยู่ไหมครับ
อี วี ครับผม
อ๋อยังอยู่ในหมวด อี วี อยู่นะครับเพื่อน
ใช่โหมดการขับขี่อยู่โหมด normal ครับ
ๆอ่า
ได้ถ้าต้องการรอบที่สูงขึ้นมานิดนึงผมแนะนำให้เปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตอัตราเร่งจะสูงขึ้นนะครับ
อ๋อ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองเปลี่ยนโหมดสปอร์ต
ได้ครับ
กดตรงไหนนะฮะ
เดี๋ยวอ่าการเปลี่ยนโหมดจะอยู่ตรงนี้นะครับผมตรงคอนโซลตรงกลาง
อ๋อ
เราสามารถเปลี่ยนได้เลย
โอเคอ่ะเดี๋ยวลองโหมดสปอร์ตสักนิดเล็กน้อยแล้วกันนะ
อันนี้โหมดสปอร์ตนะครับ
โอเคอ่ะพุ่งไหมเอาพุ่งครับเพื่อนๆแป๊บเดียวไปห้าสิบนะพุ่งนะโอเค
ถ้ากดก็มีหลังติดเบาะเหมือนกันครับพี่
เออ
ใช่ครับ
นะครับ ก็คือชาร์จไฟแล้วก็เติมน้ำมันถังหนึ่งเนี่ย โหวิ่งได้เป็นพันกิโลสบายแล้วเพื่อนๆ
ใช่
คือ ไม่ต้องกังวลเลยอะเรื่องของ การเติมน้ำมันเนาะ
ใช่ครับ
เออไปกรุงเทพต่างจังหวัดได้สบายนะครับ ถ้าใครยังไม่พร้อมที่จะใช้รถไฟฟ้า รุ่นนี้ก็เป็นทางเลือก
ใช่ครับ
เนาะ ไม่ต้องไป คือเราชาร์จชาร์จไฟที่บ้านมันมันมันชาร์จได้แค่ เอ ซี อ่ะ
ใช่ครับ
เออ แล้วก็พร้อม วิ่งนะครับ จริงๆไปเหมือนไปเชียงใหม่ก็ได้นะ
ไปเชียงใหม่ได้ครับพี่
เนาะ
น้ำมันถังหนึ่งเพราะว่ามันหนึ่งพันหนึ่งพันสองร้อยกิโลอันนี้คือตามมาตรฐานนะครับผม
เออ อืม
ถ้าสมมติว่าเราวิ่งที่ความเร็วร้อยยี่สิบขึ้นอะไรเงี้ยอาจจะจะลดหลั่นลงมาตามตามอ่าอัตราเร่งที่เราที่เรากดใช่ครับ
อืม อืม ครับ
ไปกลับได้สบายเลยครับน้ำมันถังหนึ่งกับแบตเตอรี่
อืม ภายในกว้างขวาง legroom กว้างมากๆนะครับ แต่ headroom อ่ะสำหรับผมอ่ะผมสูงร้อยเจ็ดสิบกว่ารู้สึกว่ามันอึดอัดไปนิดนึง นะฮะ แต่จริงๆมันปรับได้จริงๆผม อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปรับเก้าอี้ค่อนข้างสูงไปนิดนึงอ่ะระบบเบรกโอเคครับ เบรกเบรกโอเคอยู่ นะฮะ อืม เบรกใช้ได้ เบรกที่ให้มาเอ่อเดิมๆโรงงานใช้ได้อยู่ นะครับ เอาอยู่แหละ อืม โอ้ฝนจะตกไหมเนี่ย มืดๆแล้วเนาะ
งั้นเราออกซ้ายกลับรถใต้สะพานนะครับ
ครับ คอนโซลด้านหน้าเป็นแบบบุนุ่มนะครับเพื่อนๆ จริงๆ เอ่ออุปกรณ์พื้นฐานถือว่าให้มาครบถ้วนเนาะระบบเบรกนะครับเป็นดิสเบรกนะครับ แล้วก็ ล้อขอบ สิบเจ็ด เพียงพอแล้ว แรงม้า แรงบิดโอเคเลยนะครับ โอเค ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็มาที่ บี วาย ดี Metro Mobile พระรามสามได้เปิดทุกวันนะครับ มาหาที่ปรึกษาที่ปรึกษาการขายคุณนัททิวหรือว่าตาเซลท่านอื่นก็ได้นะ
ได้เหมือนกันครับผม
นะครับ โปรโมชั่นก็มาคุยกัน เขายังแถมพวก
ใช่
ที่ชาร์จอยู่ไหมตัว
ถ้าเป็นสาย
Wall Charger อ่ะ
เอ ซีบอทอ่า เอ ซี Portable เราแถมให้
อ๋อ มันไม่ต้องใช้ มันไม่ต้องใช้ใช่ไหม
ใช่ครับผมใช่
อืม เพราะมันมี Portable มาให้
ใช่ครับผม
นะครับ อ่าก็เป็นการทดสอบสั้นๆนะครับ ก็ถือว่า อ่าอย่างช่วงล่างอ่ะ ถือว่าใช้ได้ แต่ก็คือไม่ได้นุ่มนวลขนาดนั้น แล้วก็ไม่ได้แข็งกระด้างมาก มีเสียงบ้างเล็กน้อยนะครับ โอเค ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้ครับ รถที่น่าใช้เลยนะครับ โอเค เพื่อนๆก็ มาซื้อมาหามา test drive กันได้นะครับ ใครอยู่แถวพระรามสาม หรือว่ายิงนอกจากสาขานี้มีที่อื่นอีกไหมฮะของเมโทร
ของเราจะมีทั้งหมด ห้า สาขาครับพี่ จะมีพระรามสามตลิ่งชัน
อ๋อ
อ่อนนุช อาร์ ซีเอ
อืม
แล้วก็จะเป็นอ่าสาขารามอินทราครับผม
อ๋อครับ
ใช่สามารถเข้าไปได้เลยทุกสาขาครับผม
โอเค ประมาณนี้ ถือว่าใช้ได้ครับแนะนำครับ
ใช่
คันนี้นะครับ ก็โดยรวมเอ่อเป็นรถที่น่าใช้ แล้วก็ราคาราคาดี
ราคาดีครับ
สุดๆราคาดีสุดๆ บอกเลยว่าราคาดีมากเพื่อนๆ ตอนนี้รีบเลยถ้าใครมองหารถที่เน้นประหยัดเนาะ
ใช่ครับ
อืม เป็น Plug-in Hybrid นะครับ โอเค ก็วันนี้ขอบคุณทางคุณนัททิวมากๆนะครับ ที่ให้เกียรติมา
ได้ครับผม
รีวิวแล้วก็ Test Drive ด้วยกันเนาะโอเคก็
ได้ครับผม ถ้าอยากได้ข้อมูลลึกๆผมแนะนำให้เข้ามาที่โชว์รูมเราจะได้มาเจอรถตัวจริงมาสัมผัสแล้วก็ได้มาทดลองขับด้วย
อืม โอเค
ตัวนั้นมันจะตอบโจทย์มากกว่านะครับผมเราก็จะได้คุยกับเซลล์ด้วย
อ่า
นะครับผมเราก็จะได้คำถามที่เราตั้งคำถามไว้จากที่บ้านสามารถเอามาถามที่โชว์รูมได้เราจะได้เห็นตัวรถตัวจริงเราก็ถามว่าเออตรงนี้มันคืออะไรนะครับผมแล้วก็จะได้สัมผัสตัวจริงด้วยใช่ครับ
ได้ เออ ได้ แล้วก็มาคุยเรื่องโปรโมชั่นกันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
คุยได้เลยที่ที่นี่ก็ทางที่ปรึกษาการขายให้ข้อมูลได้ดี เพราะว่าเท่าที่ถ้าเพื่อนๆดูคลิปรีวิว บี วาย ดี มาเนี่ย ผมแทบจะรีวิวแค่โชว์รูมที่นี่ที่เดียวเลยนะ เกือบทุกรุ่นและที่ที่นำมาขายอะ
ครับผม
เนาะโอเคครับ ก็ฝาก บี วาย ดี Metro Mobile พระรามสามไปด้วยนะครับ ขอบคุณคุณนัททิวมากนะครับครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Drive by เต้ยด้วย แล้วก็หากมีคลิปรถที่น่าสนใจคลิปหน้านะครับ ก็จะมาพบกันอีกนะ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ